เมื่อประมาณ3 ขวบ มันยังพอจำได้แบบเลือนลาง วันนั้นก็รู้ว่าเรามีกันแค่2 คนแล้ว คือผม แล้วก็แม่ ผมเคยทวงถามแม่นะครับว่า แล้วพ่อไปไหน แม่ก็พยายามจะไม่พูดถึงนะครับบอกแค่ว่าครอบครัวเราก็มีเท่านี้แหละ แต่หลังจากที่ผมเริ่มถามแม่นะครับ ว่าแล้วพ่อหายไปไหนเนี่ย แม่ต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยแม่ก็ทำได้แค่ เป็นกรรมกร ก่อสร้าง เมื่อประมาณ3 ขวบ มันยังพอจำได้แบบเลือนลาง วันนั้นก็รู้ว่าเรามีกันแค่2 คนแล้ว คือผม แล้วก็แม่ ผมเคยทวงถามแม่นะครับว่า แล้วพ่อไปไหน แม่ก็พยายามจะไม่พูดถึงนะครับบอกแค่ว่าครอบครัวเราก็มีเท่านี้แหละ และผมก็ยังจำได้นะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย เหมือนแม่ไม่ต้องทำอะไร แต่หลังจากที่ผมเริ่มถามแม่นะครับ ว่าแล้วพ่อหายไปไหนเนี่ย แม่ต้องทำทุกอย่างเองหมดเลย ด้วยการที่แม่นะครับเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ สูงไม่ได้มีความรู้ ในวันที่พ่อทิ้งไปนะครับ แม่ก็ทำได้แค่ เป็นกรรมกรก่อสร้าง ภาพที่ผมจำได้ดีนะครับ คือแม่เนี่ยจะต้องเอาผมไปที่ทำงานด้วย แม่จะอุ้มผมเข้าเอว แล้วก็ขึ้นรถเมล์กระเตงกระเตงไป แล้วพอไปถึงที่ทำงานแม่ ซึ่งมันคือไซต์งานก่อสร้างนะครับ แม่ก็จะเอาผมเนี่ย ไปวางไว้ที่กองทราย ของเล่นของผมก็คือกองทรายนั่นแหละครับ เพื่อนๆของผม ก็คือลูกกรรมกรก่อสร้างด้วยกันนี่แหละ แล้วแม่ก็ ไปผสมปูน ผูกเหล็ก ขึ้นนั่งร้าน นั่นคือภาพที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็จำติดตามมาตั้งแต่เด็กๆ เห็นว่าแม่เนี่ยเหงื่อไหล เยอะมาก จนเสื้อที่ใส่ในแต่ละวันเนี่ยมันชุ่ม ไม่ใช่น้ำชุ่มไปด้วยเหงื่อแม่ เราเห็นภาพแบบนี้ทุกวัน พอตกเย็นนะครับ แม่ก็จะกลับมาอุ้มผมที่กองทราย เอาน้ำล้างเนื้อล้างตัว แล้วก็เอาผมเข้าเอวแล้วก็ยืนต่อแถวยาวนะครับ เพื่อรับรายได้เป็นเงินค่าจ้างรายวัน วันละ150 บาท150 บาท สำหรับพวกเราทุกคนนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เงินที่เยอะ แต่สำหรับผมกับแม่ในวันนั้นนะครับ มันมีความหมายว่า เราสองคน ยังสามารถนะครับมีชีวิตรอด ไปได้อีกหนึ่งวัน แม่อุ้มผมเข้าเอวนะครับ แล้วก็เดินต่อแถว แถวมันก็ร่นไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ถึงคิวแม่ที่ได้รับเงิน ผมเห็น อาเฮียคนหนึ่งนะครับโยนเงินให้แม่ อ่ะของมึง150แม่ก็ยกมือไหว้นะครับปล็อกปล็อกล็อกแล้วก็รีบ หยิบเงิน แล้วก็พาผมกลับบ้าน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ